กว่าจะมาเป็นบ้านทรงโมเดิร์นอย่างหลังนี้ หนึ่งห้องนอนจะมีขนาด3คูณ3เมตร ห้องโถงจะมีขนาด3คูณ3เมตร ห้องครัวจะมีขนาด3คูณ2เมตร ห้องน้ำจะมีขนาด2คูณเมตร50 มีระเบียงหน้าบ้านด้านหน้าจะมีขนาด3คูณ3เมตร และก็3คูณ1.5 เมตร มีหลังคาคลุมระเบียง กว่าจะมาเป็นบ้านทรงโมเดิร์นบ้านหลังนี้นะคะ มีการกดเข็มเป็น I15 ลึก 6 เมตร ทำไมเราต้องกดเข็มลึกขนาดนี้ เพราะว่าหลังบ้านลูกค้าเป็นทะเลค่ะ และนี่คือสภาพการขุดหลุมของเราค่ะ ขุดลงไปได้ไม่เท่าไหร่ก็เจอน้ำแล้วนะคะ เราเลยจำเป็นต้องหาวิธีการแก้โดยการไปซื้อไดโวมาดูดน้ำออก และสั่งซีแพคมาเทลีนลองก้นหลุม จนเราได้ตั้งหลุมนะคะ เสร็จเรียบร้อยตามภาพเลย พอตั้งเสาขึ้นมานะคะ ตั้งเสาขึ้นมาแล้วก็มีการตั้งเสาปูน ตั้งเสาเหล็กเสร็จ ก็จะมีการซอยพื้น จะซอยเป็นขนาด 60คูณ60 อย่างที่เคยพูดทุกๆคลิปนะคะ หลังเนี้ยวิดีโอมันจะน้อยเราก็เลยเอาภาพขึ้นมาให้ดูว่าเนี่ยคือการซอยเหล็กของเรา แล้วก็จะมีการเก็บสีกันสนิมทุกจุดที่มีการเชื่อมค่ะ ขึ้นโครงมานะคะ นี่ก็จะเป็นการขึ้นโครงหลังคา แล้วก็ยิงไม้เชิงชายหล่อนะคะ เพื่อที่จะมุงหลังคา เนื่องจากว่าหลังคาของเราจะมาที่หลังนะ ด้วยการที่ช่างเขาจะไม่ได้รอนะคะ ถ้าเป็นบ้านน็อคดาวน์เนี่ยมันสามารถยิงผนังนอกผนังในรอการมุงหลังคาได้เลย และนี่ก็คือให้ดูว่าเราเก็บสีกันสนิมจริงๆนะคะ ทุกจุด หลังนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีเขียวนะคะ ออกเขียวโยกเนาะ โดยประมาณก็จะเป็นแบบนี้เลย ประกอบร่างเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นงานทรงโมเดิร์นนะคะ แล้วก็ผนังนอกผนังในนะ ตามรูปเลย อันนี้ก็เริ่มขึ้นตัวบันไดและพามาดูวิธีการเนาะ มันเป็นการทำซิงค์ภายในนะคะอันนี้เป็นซิงค์แล้วก็มีช่องที่วางเตาแก๊สได้นะคะ ทุกหลังของเรานะ จะมีการใส่ฉนวนกันความร้อนนะคะ ตาดูราพัดจะหนาอยู่ที่ 2 นิ้ว ใส่ไว้บนฝ้านะคะ ซึ่งจะอยู่บนซีไลน์แบบนี้เลย หลังนี้ลูกค้าชอบสีเขียวเนาะ ทั้งหลังคา ภายนอกนะก็จะเป็นสีเขียวแล้วก็ตัดกับเขียวอ่อน เริ่มลงสีกันแล้ว อันนี้ก็เป็นการทำงานของช่างไฟนะคะ ก็เดินไฟเดินแอร์ช่างไฟช่างแอร์เราไปจากนครสวรรค์เลยนะ จุดนี้เป็นแอร์ที่ลูกค้าเขาให้เราติดตั้งเพิ่มนะคะ ไม่ใช่แอร์ที่เราแถมนะ เพราะว่าปกติของเราจะแถมเป็นไดกินอินเวอร์เตอร์นะ ภาพนี้จะเป็นช่างกระจกไปถึงค่ะ ช่างกระจกไปถึงก็ติดตั้งกระจกเลย แล้วก็ช่างเราก็จะอยู่ช่วยกันทำนะ ช่วยกันยกขึ้นช่วยกันไปติดนะคะ ไฟเหมือนกันเราติดตั้งเสร็จแล้วเราก็จะมีการลองไฟ test ไฟที่หน้างานให้เรียบร้อยก่อนที่ช่างไฟจะกลับออกมานะ กระเบื้องการปูพื้นหลังนี้นะคะ การปูพื้นการทาสีลูกค้าเน้นสีเขียว กระเบื้องเนี่ยลูกค้าก็เลือกสีเลือกลายได้ ตามที่มวยพูดทุกคลิปเลยนะ ห้องโถง ห้องนอนเคาน์เตอร์ซิงค์นะ ก็จะมีการปูกระเบื้อง ปูกระเบื้องหน้าซิงค์ปูกระเบื้อง top sink แล้วก็ปูจาก top sink ขึ้นไปถึงฝ้านะคะ เราก็จะมีการปูกระเบื้องให้ตามภาพเลย นี่ก็เป็นการเก็บรายละเอียดแล้วค่ะ เป็นการเก็บรายละเอียดลูกบันได ใต้บันไดเนาะลูกบันไดตีปิดหน้าขั้นอย่างที่มวยเคยพูดทุกๆคลิปว่าเราตีปิดให้นะ ตรงนี้เป็นประตูหน้าบ้านนะคะ ก็จะเป็นประตูกระจกสูง 2 เมตร กว้าง 2 เมตร เป็นบานเลื่อนสลับนะ หลังนี้ลูกค้าซื้อเหล็กดัดเพิ่มด้วยนะ จุดนี้เป็นห้องนอนนะ จะมีขนาด3คูณ3เมตรนะ มีหน้าต่าง 2 บาน บานเมตรคูณเมตรนะ บานเลื่อนสลับ จุดนี้เป็นระเบียงหน้าบ้านนะคะ เดินขึ้นมาจากบันไดจะเจอระเบียงก่อน ระเบียงอาจจะมีขนาดเมตร50คูณ3เมตร แล้วก็ลูกค้าก็สามารถเลือกกระเบื้องได้ ฝ้าหน้าบ้านก็จะเป็นฝ้ากันชื้น มีตัวโคมซาลาเปาให้ด้วยในจุดหน้าบ้านนะคะ จุดนี้เป็นห้องน้ำนะ ภายในห้องน้ำเราจะปูกระเบื้องจากพื้นถึงฝ้าให้ ปูกระเบื้องพื้น ซึ่งลูกค้าสามารถเลือกได้ตามที่บอกไปนะคะ จะมีตัวชักโครกอ่างล้างหน้า สายชำระ ฝักบัวชุดกระจกที่เราจัดเข้าไปนะคะ แล้วก็จะมีเขาเรียกว่าตัวพยุงเนาะสำหรับผู้สูงอายุนะ แต่จุดนี้เราไม่ได้ให้นะคะ ลูกค้าซื้อมาแล้วให้ช่างติดตั้ง
วันนี้มาเป็น ตัวแทนคุณม้วยนะคะ ปกติคุณม้วยจะมาส่งบ้านเอง พอดีเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อวาน คุณม้วยก็เลยมาไม่ได้ วันนี้ก็เลยทีมช่างเป็นตัวแทนคุณม้วย ส่งบ้านสวยๆให้กับลูกค้านะคะ นครศรีธรรมราชค่ะ
หลังนี้เราอยู่กันที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ บ้านหลังนี้เป็นทรงโมเดิร์น จะมี 2 ห้องนอน หลังนี้จะยกสูงอยู่ที่2.50 เมตรก่อนเทพื้นนะ พอเทพื้นแล้วจะมีขนาดความสูงอยู่ที่2.40 เมตรด้านล่างจะมีห้องน้ำขนาด2.50 เมตรคูณ1.50 เมตร1ห้อง การเทพื้นของเราก็จะเทเป็น CPAC นะคะ จะมีความหนาอยู่ที่ 10 เซนติเมตรยื่นออกด้านข้างข้างละ 60 เซนติเมตร พื้นที่ใช้สอยทั้งด้านบนและด้านล่างนะ จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ 120 ตารางเมตร ราคาจบอยู่ที่ 860,000 บาท สำหรับลูกค้าที่ต้องการสร้างบ้านน็อคดาวน์กับทางมวยนะ ก็สามารถติดต่อได้ทางช่องทาง YouTube ผู้หญิงสร้างบ้านนะคะ แล้วช่องทาง TikTok ก็จะมีช่องพิมพา 2024 นะคะ แล้วก็ทักไลน์ได้ตามเพจต่างๆ แล้วก็ add Facebook มาที่เพจทรัพย์มารุม SweetHomeบ้านน็อคดาวน์ในฝัน ผู้หญิงสร้างบ้านและบ้านพารวยนะคะ ของมวยจะมีอยู่ 4 เพจนะ สามารถทักสอบถามโทรสอบถามได้เลยนะคะ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้มวยด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ หลังนี้นะคะเราก็ฝากช่างเป็นธุระในการขอสัมภาษณ์ลูกค้านะคะ เนื่องจากจริงๆมวยจองตั๋วไว้แล้วเนาะที่จะบินไป แต่ว่าณอีกวันหนึ่งที่จะบินอ่ะก่อนวันที่จะบิน1วันเนี่ยมันมีเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่พม่าเนาะแล้วที่ว่ากรุงเทพมีตึกถล่ม
ข้างบนแม่งแกว่งแล้ว
มวยก็เลยแคนเซิลการบินแล้วก็ขออนุญาตให้ช่างเป็นคนส่งงานกับลูกค้าเองลูกค้าน่ารักมากค่ะ ก็ไม่เป็นไรมวยไม่ต้องไปก็ได้ ช่างก็สัมภาษณ์ลูกค้ามาให้ ขอบคุณทีมช่างมากๆนะคะ ที่เป็นธุระให้เนาะขอบคุณลูกค้าที่ไว้ใจในการสร้างบ้านกับมวยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กับลูกค้าแล้วนะคะเจ้าของบ้านคือคุณพี่สิงห์ คำถามคือเราถามลูกค้าก่อนว่า รู้จักบ้านของพวกเราได้ยังไง
ก็ดูทาง
ติดต่อทางไหน
ติดต่อทาง
รู้สึกจะเป็นผมเปิด Facebook เลยเจอ ตอนนั้นคิดจะสร้างบ้านอยู่พอดีเลยว่า จะเอาบ้านแบบไหน ก็เลยไปเจอก็เพจบ้านมอ บ้านมารุมนี่แหละรู้สึกว่า แล้วก็ดู ไปดู YouTube บ้างอะไรบ้าง ก็ประทับใจผลงานที่เขารีวิวนะ แล้วก็ติดต่อน้องเกมไป
ลูกค้ากังวลไหมคะ เรื่องแบบกลัวโกงเพราะว่าพวกเราเคยมาสร้างแล้วกลับไปตอนน้ำท่วม ลูกค้ามีความกังวลไหมว่าบริษัทเราจะโกงไหม
เรื่องโกงเนี่ยผมไม่กลัวเลยนะ เพราะผมครั้งแรกที่มามันเกิดปัญหาพายุเข้าที่นี่ทางใต้นะ มันเกิดตั้งแต่ ที่นี่บ้านผมมันอยู่ใกล้ทะเลด้วย แล้วก็ ฝนตกด้วย มีน้ำทะเลหนุนด้วย ก็ทีมช่างที่กลับไปผมไม่ใช่ไอ้นั่นนะผมให้กลับไปเองนะ เพราะว่าเห็นแล้วว่า ทำงานต่อไม่ได้ ก็เลยให้ทีมช่างกลับไปก่อน แล้วก็กลับมาใหม่เรื่องโกงผมไม่กลัวเลยถ้ากลัวโกงผมคงไม่ให้ช่างกลับไป
แล้วอันนี้เราจะถามว่าการสื่อสารอย่างฝ่ายขายทีมช่างทีมบริษัท ลูกค้าโอเคไหมคะ
โอเคเลยติดต่อน้องเกมก็ ไม่นานมีอะไรน้องเกมก็ประสานงานมาตลอดไม่ว่าจะเรื่องเพิ่มเติมตรงไหน ตรงไหนลูกค้าเปลี่ยนแปลงจุดไหนเพิ่มเติมก็น้องเกมก็ประสานให้ตลอดเลยครับ
รวมทั้งระบบช่างไฟ
ช่างไฟก็โอเคเลยทำงานได้สวยงาม
แล้วก็ทีมช่างมีการดื้อรั้นไหม
ทีมช่างนี่สุดยอดมากเลยนะนี่ชมเลยให้100เต็ม100เลยนะ เราจะ ตรงไหนที่ว่าเราแบบ
ค่ะ
เราทำไม่เป็นไงเราบอกว่า ช่างช่วยเสนอหน่อยว่าแบบนี้สวยกว่าแล้วก็เลยว่าพอทำจริงแล้วก็สวยจริงๆ
ขอบคุณค่ะ แล้วก็อยากให้ลูกค้าฝากว่าถึงคนที่อยากจะซื้อบ้านน็อคดาวน์ อยากให้ฝากเพจของพวกเราไว้หน่อยอย่างบ้านทรัพย์มารุม
ครับ
อย่างที่ลูกค้า
ครับ
จะติดตามมาค่ะใน YouTube ในเพจ ใน Facebook อะไรพวกนี้ค่ะ
ครับ อันนี้เนี่ยผมนะ ผม ตั้งแต่วันสร้าง ตั้งแต่วันทำสัญญาจนถึงวันนี้มันใช้ระยะเวลานานมากเพราะว่ามันเกิดพายุฝนพายุน้ำทะเลหนุน ก็ ให้ช่างไปทำงานที่อื่นก่อน ได้อีกหนึ่งหลังนะ คือผมมีความมั่นใจ100%เลยว่าบริษัทนี้ไม่โกงก็ให้ช่างกลับไปและกลับมาใหม่ยังทำได้สมบูรณ์ขนาดนี้
สวย
ตาม
จบตามงบนะคะ
จบตามที่ต้องการเลยครับ
งั้นทางเราก็ขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้ใจและเชื่อใจในผลงานของทางช่างและบริษัท
ครับผมครับ ครับ
ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ บ้านทรัพย์มารุมกับเพจผู้หญิงสร้างบ้านแล้วก็สวีทโฮม ต้อง ขอบคุณลูกค้าค่ะ
ครับครับผม
ค่ะ
ครับ